ครับ สวัสดีครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ต้องไปเพื่อนๆครับผู้ติดตามทางช่องแจ็คสปายโร่พาเลาะพารวยครับ วันนี้ครับผมมาแล้วครับผม มาแล้วครับมาด่วนๆเลยครับ หลังกองสลากได้ออก1วันครับผม ครับมาทักทายครับผมเพื่อนๆครับ FC ต่างๆของกูรูทางช่องครับผมเนาะครับผมทางช่องเล็กๆครับผมช่องแจ็คสปายโร่พาเลาะพารวยครับผมถ้าไม่มีเพื่อนครับผมกับผู้ติดตามและที่กำลังเข้ามาและ FC ต่างๆของอาจารย์กูรูทั้ง 5 อาจารย์ของเราช่องเราน่าจะไปลำบากเนาะเนาะขอให้การสนับสนุนครับเพื่อทำต่อเนาะครับเนาะครับผมกดไลค์กดแชร์กดครับ subscribe ให้ทางช่องครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เพื่อนครับผมทุก ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจช่องด้วยนะครับเนาะครับยินดีดีใจครับอีกครั้งหนึ่งครับผมครับผมวันนี้ครับผม ครับมาเลยครับผมมาดูครับ การออก กับการออกผลออกการสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผม ครับได้ออกมาวันอังคารวันที่1ครับเมื่อวานนี้นะครับเนาะวันที่1ตุลา2567ครับผมครับเรามาทวนดูครับผมครับสวัสดีครับครับผมหนึ่งท่านแล้วครับเข้ามากลางไหลเข้ามาแล้วครับเนาะครับนี่ครับดูครับผม ครับรางวัลที่1ได้ออกไปเนาะครับเนาะ718665ครับผมรางวัลที่1แล้วเนาะ718665ครับผม เลขขาย2ตัวครับผม59ครับผม59ครับผมกับยินดีดีใจกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัลใหญ่ครับผมรางวัลใหญ่เลยครับ รางวัลใหญ่คือครับรางวัลที่1ครับผม ครับผมทันทีครับผมร่ำรวยเนาะครับเนาะโชคเศรษฐีรายใหม่ครับผม ครับได้รับได้ทรัพย์ก้อนโทโกโตเลยนะครับเนาะครับผม ครับความมโหฬารเลยครับผมครับผมยินดีดีใจกับเพื่อนที่ถูกรางวัลครับผมรางวัลที่1ครับผมครับผมรับไปทรัพย์ไป6ล้านครับผมใบละ6ล้านนะครับเนาะ6ล้านบาทนะครับเนาะยินดีดีใจกับเศรษฐีรายใหม่ครับผมและเลขท้าย2ตัวท้ายเนาะครับเนาะครับรางวัล2ตัวท้ายคือ59ครับยินดีดีใจกับเพื่อนๆที่ถูกรางวัล สลากกินแบ่งนะครับผมสลากกินแบ่งเนาะ2ตัวก็ 2,000 เนาะครับเนาะ 2,000 ครับผม 2,000 บาทครับผมแล้วก็เลขหน้าครับผมเลขหน้าก็ครับผม ครับผม 053ครับ053ครับ กับ812ครับผม812ครับ812ครับผมนี่คือเลขครับ รางวัลเลข หน้า ครับผม3ตัวหน้าครับผมครับผมรางวัล 4,000 บาทครับผมรางวัลละ 4,000 บาทออก2ครั้งเนาะครับเนาะออก2ครั้งและเลขท้าย3ตัวนะครับผมเลขท้าย3ตัวครับ079ครับผม079ครับผมอีกรางวัลหนึ่งครับผมเลขท้าย3ตัวครับคือ566นะครับผม566ครับผมนี่คือเลขท้าย3ตัวครับรางวัล 4,000 บาทครับเหมือน 3ตัวหน้าครับคือได้ออก ไปแล้วครับผมคือครับได้ออกไปครับเมื่อวานนี้ครับส่วนมีสิทธิรายใหม่และเพื่อนที่ถูกรางวัลครับเลขท้าย2ตัวกับพ่อแม่พี่น้องถูกเลขท้าย3ตัวหน้า3ตัวหลังยินดีดีด้วยนะครับยินดีดีใจด้วยกับท่านที่ได้ถูกรางวัลเนาะเนาะครับผมครับมาแล้วครับผมมาแล้วประเดิมเลยครับประเดิมเลยครับผมเป็น ครับเป็นหวดใหม่เนาะครับเนาะหวดประจำวันที่16ครับ ตุลาคม 2567นะครับเนาะครับสวัสดีครับผมเพื่อนๆที่เข้ามา14ท่านแล้วครับเนาะครับผม14ท่านแล้วหลั่งไหลเข้ามาเนาะมาเพื่อมาให้เป็นกำลังใจเนาะครับซึ่งกับทางเราเนาะครับเนาะครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ครับผมครับเริ่มเลยนะครับเนาะครับเลยครับผมครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับเนาะที่2ครับตุลา2567ครับผมครับผมคือครับหลังรางวัลที่ออกนะครับเนาะครับผมวันนี้ก็ครับในมาเปิดหัวเลยครับคืออาจารย์ของเราครับผมวันที่16ตุลาครับผมครับ ครับอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับผมอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับอยู่ในมือผมสดๆร้อนๆเลยอาจารย์มาเลยครับมาแก้มือครับผมมาแก้มือครับงวดประจำวันที่16ครับตุลานะครับ67นะครับเนาะครับอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับผมอาจารย์โรเบิร์ตเท่มาแล้วครับมาแล้วครับอยู่ในมือผมสดๆร้อนๆเลยมาเพิ่งมา ครับไม่กี่ชั่วโมงครับผมมาเลยครับอาจารย์ครับออกปั๊บปล่อยปั๊บเลยครับผม เพื่อให้เป็นกำลังใจครับเพื่อนๆที่ครับผมครับที่ชอบแนวทางครับแนวทางตัวเลขการคำนวณเนาะเราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนครับผมคือการคำนวณครับผม ครับผมการคำนวณของครูของเราทั้ง5ท่านครับวันนี้ครับมา ครับ รองของช่องเราเลยครับคืออาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับผมเปอร์เซ็นต์ของท่านน่าจะดีเนาะเพื่อนๆที่ได้ FC ท่านครับผมน่าจะรู้นะครับเนาะว่าท่านครับ มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะธรรมดาครับผมแต่ว่าอาจารย์ถ้าได้หลุดแล้วก็ ครับแก้มือได้มาตลอดเลยครับไม่เกินงวดที่2ครับผมคือประวัติของท่านเนาะครับท่านก็นิมิตมาก็ให้ทางช่องแจ็คสไปโร่พาเลาะพารวยมาด่วนๆเลยครับผมยินดีดีใจหลังจากที่ เรามาได้ออกหนึ่งวันนะครับเนาะครับสดๆร้อนๆเลยครับเศรษฐีรายใหม่ครับผมก็ ครับเพิ่งได้เศรษฐีรายใหม่เมื่อวานนี้ครับเนาะครับต่อไปกับเศรษฐีรายใหม่คัน ครับงวดประจำวันที่16ครับตุลาคม 2567 ครับครับ จะเป็นเศรษฐีรายใหม่ใครครับก็น่าจะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเนาะสดสมบัติผัดกันสมผัดกันได้เนาะครับเนาะครับผมเจ้าฟ้าวาสนาเนาะครับเนาะครับครับใครจะได้ครอบครองนะครับเนาะครับผมครับผมยินดีดีใจกับเศรษฐีใหม่ครับผมวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับผมกลับมาแล้วครับในมือผมอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับครับโรเบิร์ตเท่ครับผมครับอยู่ในมือผมนะวันนี้พระเดชพระคุณอาจารย์ครับผมเราก็เปิดหัวเลยครับเปิดหัวเลยครับเป็นท่านแรกเนาะอาจารย์ครูท่านแรกคือครับทางช่องเราก็อาจารย์ครับพระเดชพระคุณอาจารย์แจ็คครับผมครับอาจารย์แจ็ค ครับผมครับท่านก็เป็นพระเอกของช่องเนาะครับ ครับเอื้อเฟื้อครับเอื้อเฟื้อกรุณาให้ของดีครับผมครับอยู่ในมือผมแล้วครับผมครับอยู่ในมือผมแล้วของดีครับเช่นเดิมครับครับก่อนเปิดหัวแล้วครับเนาะก่อนเปิดหัวรายการเราทำเอาสิริมงคลเอาโชคลาภวาสนาครับผมเอาโชคชัยครับครับผมลาภลอยมาแล้วครับเนาะอยู่ในมือในพานแล้วครับผมนี่คือครับ ครับเกจิครับขอให้ครับผมพระเดชพระคุณอาจารย์แจ็คครับท่านให้เอื้อเฟื้อเพราะว่าครับให้ลูกศิษย์เนาะครับเนาะถูกกับทางช่องครับผมก็ขอให้ครับผมท่านก็ขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านครับผมและเพื่อนๆที่ได้เข้ามาในช่องของแจ็คสปายโร่พาเลาะพารวยก็ขอให้มีโชคมีลาภครับผมทุกท่วนหน้านะครับเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยเนาะครับเนาะครับทำเทน้ำเทท่าเลยครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมหมดครบหมดสุขนะครับเนาะอาจารย์ก็ให้ของดีมาครับผู้อาจารย์ก็ได้มาแต่ปู่ย่าตายายนะครับเนาะครับได้มาแต่ปู่ย่าตายายครับผมก็ ครับก็ให้มาให้เพื่อนๆรับชมและที่ก็ ท่านชอบทำบุญเนาะครับเนาะและสะสมครับของดีของศักดิ์สิทธิ์ครับผมครับอ่านอย่างเช่นอยู่ใน มือผมนี่ก็อาจารย์แจ็คได้มาครับผมอาจารย์แจ็คได้มาคือสูตรไม่ร้อยเบอร์ครับผมแล้วก็ได้บูชามาให้เพื่อนๆถึงแม้ราคาไม่แพงแต่ ในจิตใจของท่านก็ครับมีแต่บุญมีตัวครับผมสิ่งดีๆครับมีก็ ครับมีก็ทำบุญทำทานเนาะครับเนาะท่านก็ให้เพื่อและเผื่อแผ่ครับให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะครับเนาะท่านก็ ครับให้มาให้วันนี้ครับท่านก็ให้ ครับลูกศิษย์ลูกหาในทางช่องให้มีโชคลาภวาสนาครับในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะครับเนาะครับก็คือวันพุธนะครับเนาะตรงกับวันพุธนะครับเนาะครับวันพุธครับผมท่านก็ให้มาครับ สาธุครับผมถูกครับผม ครับผม ครับผมนี่คือครับพระครับผม หลายคนก็น่ารู้จักนะครับเนาะครับขออนุญาตโชว์เลยครับผมครับพระเดชพระคุณอาจารย์แกให้มา ครับผมนี่คือครับ ครับวัด ครับผม นี่คือครับผมเป็นวัดที่มาจากหนองคายเนาะครับเนาะ ครับครับพระใสครับพระใสครับผม สมเด็จพระใสนะครับเนาะครับผมหลายคนน่าจะรู้จักเกจิอาจารย์ดังที่สุดครับในจังหวัด ครับจังหวัดหนองคายเนาะครับเนาะครับนี่คือครับผมครับท่านไหนน่าจะรู้เนาะหลายท่านน่าจะรู้หลายท่านก็น่าจะรู้ครับนี่คือ ครับหลวงพ่อ วัดพระใสนะครับเนาะหลวงพ่อพระใสครับผมครับพระจุมพลวัดจุมพลนะครับเนาะครับผมพระเดชพระคุณให้มาครับผมขออนุญาตเลยนะครับเนาะขออนุญาตแกะให้ดูเต็มๆเลย ครับแกะได้ไหม ครับ นี่คือท่านไปรับด้วยกับ อยู่ในวัดเลยนะครับอยู่ในวัดเลยครับท่านก็เดินทางไปทำบุญครับผม ทำบุญครับมาแกะไม่ได้ครับ เป็นหลวงพ่อครับผมเห็นไหมครับผม ขอโทษครับ หลวงพ่อ พระใสครับผม นี่คือหลวงพ่อพระใสครับผมนี่คือหลวงพ่อพระใสร่มเย็นครับผมทางเพื่อนบ้านสปป.ลาวก็นับถือมากเลยครับผมและ ประชาชนคนชาวไทยก็นับถือครับนี่คือของแท้ครับผมของแท้เลยครับรับมาจากครับวัดท่านเลยครับผมครับนี่คือครับ ครับผมของดีของพระอาจารย์เจ็กให้มาวันนี้ครับผมใครได้รับได้ชมเนาะครับเนาะครับได้รับได้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภครับเดินทาง ครับปลอดภัยครับผมแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะครับเนาะครับผมค้าขายครับเงินไหลมาเทมาครับขอให้ครับผมโชควาสนาครับเนาะครับผม ครับผมวันนี้ก็ครับผมก็ถึงช่วงไฮไลท์แล้วครับผมวันนี้อยู่ในมือผมมาด่วนๆเลยครับผมมาด่วนๆเลยคืออาจารย์ โรเบิร์ตเท่ครับผมโรเบิร์ตเท่ครับผมครับผมท่านมา ท่านแรกครับส่งเรามี5ท่านนะครับเนาะกูรูมี5ท่านมีกูรูป้ายแดง ครับใหม่ล่าสุดมี2ท่านครับเพิ่งได้มาหวดแรกครับประเดิมหวดแรกเมื่อวานนี้ครับผมวันที่1 ตุลาคม 2567 ไปแล้วครับสดๆร้อนๆและอาจารย์พระเอกของเราคืออาจารย์ครับพระเดชพระคุณอาจารย์แจ็คครับผมมี2ชุดเนาะครับเนาะมี2ชุดมีโค้งสุดท้ายและชุดเต็มก็คอยติดตามไปเนาะไปวัน ใกล้รางวัลใกล้ออกนะครับเนาะอาจารย์จะปิดท้ายให้ครับผมนี่คือครับจะทำตามตารางเนาะครับเนาะและ ครับอีกท่านหนึ่งครับผมอีกท่านหนึ่งเพื่อนๆ ห้ามพลาดเลยครับอาจารย์ท้าเลยครับท้าอีกครับผม1,000,000%ครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักนะครับเนาะน่าจะรู้จักนะเนาะครับเนาะอาจจะออกกำลังกายของช่องแจ็คสไปโร่พาเลาะพารวยแล้วนี่กำลังโด่งดังเลยครับผมเพราะว่าท่านให้มา13งวดติด ครับผม15 3งวดติดนะครับเนาะ ครับที่ทางช่องเราได้ เชิญท่านมา และไม่เคยพลาดครับผม ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับผมท่าน ครับผมให้มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่เคยหลุดครับผมครับนี่คืออาจารย์ให้มาเนาะทางช่องเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะครับเนาะนี่คืออาจารย์ ลุงฤทธนามครับราชาวิ่งกับเลขวิ่งออกกำลังกายครับผมครับท่านจะได้มา พบมาเจอครับประมาณอีก3วันครับอีก3วันครับนับจากวันที่2ไปวันที่2ที่3ที่4ที่5ครับผมอาจารย์จะให้มาก่อนหน้านั้นก็จะมีครับกูรูป้ายแดงเราหนึ่งคนสลับแล้วก็ ลุงฤทธนามดาขาเซสิ้นและตัดตบท้ายด้วยครับผมท่านที่3และท่านที่4ครับต่อจาก กับ <coughs> ราชาเลขวิ่งของเราคือ ครับผมอาจารย์มาจากภาคเหนือนะครับเนาะอาจารย์แกะกล่องป้ายแดงครับงวดที่แล้วก็ให้9มาครับเต็มๆเลยครับล่างเต็มๆเลยครับผมท่านให้ออกกำลังกายเนาะครับเนาะคือ ครับผม ครับ มาจากภาคเหนือนะครับเนาะก็ดูป้ายแดงคือ <coughs> ขอโทษครับ อาจารย์ครับผมป้อม ลำพูนนะครับเนาะครับหลายๆท่านครับ น่าจะไม่รู้จักหลายๆท่านเพิ่งรู้จักครับผมย้อนไปดูได้นะครับเนาะเมื่อวานนี้ครับท่านให้มาก็โอเคครับได้50 50คืองวดแรกครับผมเป็นงวดที่2ครับผมครับนี่คืออาจารย์แกะกล่องใหม่คนที่ ครับคนที่4แล้วก็ปิดท้ายด้วยครับผมอาจารย์แจ็คครับผมชุดเต็มและโค้งสุดท้ายนะครับเนาะตามตารางของเราทั้ง5ท่านวันนี้ครับผมเราได้มาอาจารย์แรกแล้วทางช่องครับผมให้เพื่อนๆได้รับได้ชมเนาะครับคืออาจารย์โรเบิร์เต้ครับอยู่ในมือผมแล้วครับผม ครับถึงเวลาเนาะครับเนาะถึงเวลาที่จะให้เพื่อนๆครับได้รับได้ชมแล้วครับผมครับผมได้รับได้ชมแล้วครับผม ครับผมอยู่ในมือผมนี่แล้วครับผมอยู่ในมือแล้วครับผมเพื่อนๆครับทั้ง40ท่านครับผมที่ได้หลั่งไหลเข้ามาครับ50ท่านแล้วครับผมครับยินดีใจครับทักทายได้เลยนะครับเนาะหน้าเพจหน้าช่องการไลฟ์สดเนาะครับเนาะถ้าไม่มีเพื่อนการในการสนับสนุนของทางช่องก็น่าจะไปลำบากเนาะครับเนาะครับผมทางช่องเราก็ยินดีใจทักทายได้เนาะครับเนาะเราทำในสนุกสนานเนาะครับเนาะบันเทิงไปด้วยกันเนาะครับผม เราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนคือเราทำ ครับด้วยครับไม่ซีเรียสเนาะครับเนาะครับมีเรามีหลุดเรานั่งฟังก็ได้เราลองเสียงก็ได้เราไม่รู้ว่าจะการเสียงก็มีการเสียงก็มีครับมีอาจจะผิดพลาดได้เนาะครับคือเราเอาทำสนุกสนานได้ครับผมเราไม่ คลายเครียดได้นะครับเนาะคือเรามา ดูตาดูหน้าแล้วก็รู้ใจชอบตัวเลขเหมือนกันเนาะครับเนาะครับ ครับผมวันนี้ครับอยู่ในมือผมแล้วครับผมครับขออนุญาตเอกครับเนาะ70ท่านแล้วครับผม70ท่านแล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเลยครับดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมครับนี้ครับผม ครับผม ครับโปรดใช้วิจารณญาณครับผมสนับสนุนสลากครับผมสลากกินแบ่งเนาะครับเนาะครับครับสลากกินแบ่งครับผมเราไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะเราต้องถือกล้องไปจับจ่ายครับผมอาจารย์ให้มาให้ไปจับจ่ายครับลอตเตอรี่เลยครับผมลอตเตอรี่ครับผมเพราะอาจารย์เพื่อจะ ครับกับคือเอกชนนะครับเนาะเอกชนครับผมน่าจะเต็มเนาะครับเนาะเราไป ครับเราพยายามหาเลยครับอาจารย์เลยให้มาก่อนเลยครับก่อนเพื่อนเลยครับของครูของเราครับเพราะว่าอาจารย์ค่อนข้างจะแก้ตัวและค่อนข้างจะประวัติของท่าน ครับ ก็แก้ได้ตลอดเลยครับผมนี่คือคำมานี้ ครับ จะครบวันที่ครับผมวัน ครบ1 ปีครับผมของทางช่องคือวันที่16นี้ครับผม อาจารย์จะให้รางวัลให้ของขวัญของช่องเราครับผมพระเอกพระเดชพระคุณอาจารย์แจ๊คแป๊ะครับนี่คือครับผม รองครับรองของเราครับโรเบิร์ตเท่ครับผมเราจะมีของขวัญให้คือหวดนี้ครับผมครับผมครับผมครับ ครับผม ครับชมไปพร้อมๆกันเลยครับผมครับผมยินดีดีใจด้วยนะครับเนาะครับครับมาเลยครับผมมันมาเปิดด้วยกันแล้วครับเปิดแล้วครับผม60ท่านครับ65ท่านครับผมครับผม80ท่านแล้วครับผมครับรับมาแล้วครับอยู่ในมือผมแล้วครับอาจารย์โรเบิร์ตเท่มาแล้วครับงวดประจำวันที่16นะครับเนาะ16นะครับเนาะ16ครับผม16ตุลาคม 2567ครับอยู่ในมือผมแล้วสดๆร้อนๆหลังจากของสากได้ออกครับอาจารย์ให้มาครับให้มาจับใจ จับจองลอตเตอรี่เนาะครับเนาะครับผมนี่คืออาจารย์โรเบิร์ตที่อยู่ในมือผมเอาสมไปพร้อมๆกันแคปได้แคปเลยครับผมแคปได้แคปเลยครับผมสุดยอดเลยครับผมสุดยอดอาจารย์ให้มาครับแคปได้แคปเลยครับอาจารย์ให้มาครับผมยินดีดีใจด้วยครับผมยินดีดีใจด้วยครับผมยินดีดีใจด้วยครับผมยินดีใจด้วยครับผมกับ ครับ FC ต่างๆครับของอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับผมกับเพื่อนที่อยู่ในช่องได้กำลังเข้ามาเนาะยินดีดีใจครับแคปได้แคปเลยครับอาจารย์ให้มาครับสดๆร้อนๆเลยครับงวดนี้ครับงวดวันที่16ครับผมแคปได้แคปไปครับผมแคปได้แคปเลยอาจารย์ให้ตัวไหนครับ ครับผมอาจารย์ให้ตัวไหนครับ16เนาะครับผม อาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับให้ตัวไหนครับผมดูแดงๆครับในวงกลมทำหนึ่งครับผมลูกสองชี้เลยครับสีมีดาวด้วยครับมีดาวชี้ไปครับชี้ขึ้นชี้ ลงเลยครับผมครับเข้ามาหาโตเต็มๆเลยครับอะไรครับนี่ครับผมในวงกลมอะไรครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องกันชมไปร่วมพร้อมกันครับทั่วอะไรครับทั่วเลยครับทั่วเขตเลยครับนอกในครับผมครับดูครับไปพร้อมๆกันวันนี้ไหลสดๆเลยครับไหลสดๆเลยให้เพื่อนๆรับชม ครับไปพร้อมๆกันเลยครับผมวันนี้ยินดีดีใจตื้นตันใจเลยครับผมที่ได้ อาจารย์ให้มาสุดๆร้อนๆเลยครับผม FC ต่างๆอาจารย์ก็ติดตามน่าจะรู้นะครับเนาะครับผมดูครับผมให้อะไรกันในวงกลมนี้ครับ ให้มา8ครับผมโอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยให้มา8ครับผมให้พวก8ครับผมให้ว่า8ก็ครับดูตัวเจาะครับผมนี่คือออกกำลังกายนะครับเนาะเด่นครับผมเด่นออกกำลังกายครับผมในช่อง ครับสีน้ำเงินนี้ครับคือดูโตเจาะครับ ดูโตเจาะครับผมเพื่อนๆครับโตเจาะนี่คือครับ ให้มาตัวในวงสีแดงคือครับอะไรครับนี่87ครับผม87และวงกลมสีดำครับผมอาจารย์ให้มาเท่าๆกันและสีแดงวงกลมสีดำ ครับเพื่อนๆน่าจะรู้เนาะครับเนาะครับผมนี่คือครับคือในวงนี้คืออะไรครับ89ครับผม89ครับผมสุดยอดเลยครับเด่นได้ครับผม ครับแล้วก็ครับ ตัวเจาะครับอะไรครับผมและตัวรองครับดูครับตัวรองครับ ครับแคปไปแคปเลยครับแคปไปแคปเลยอาจารย์ให้มาตัวรองคือครับ8ครับตัวรองตัวนี้คือสีแดงนะ82ครับ82ครับน่าจะ ครับน่าจะ สวยเลยครับผมครับผมสวยเลยลูกแจ๊ตัว รองครับสีน้ำเงินครับ72 62นะครับเนาะ72 62กำลังให้มา5ครับ หางเหมือนเก่าครับ5หางเหมือนเก่าครับสุดยอดเลยนะครับแคปได้แคปเลยครับผมแคปได้แคปเลยครับนี่คือครับสดๆร้อนๆของงวดประจำวันที่16ครับผมยินดีดีใจด้วยกับเพื่อนๆครับผมครับอาจารย์มาแล้วก็ยินดีใจพระเดชพระคุณครับของอาจารย์ให้มาครับงวดนี้งวดครับมาก่อนเพื่อนเลยครับหลังกองสากนอกยินดีใจกับเพื่อน FC ของท่านนะครับเนาะ ครับผมตื่นตันใจมากครับผมที่ได้อาจารย์และพระเดชพระคุณก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เรารับ ฟังได้ วันนี้ของอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับผม ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอย่างยิ่งคือมีโชคมีลาภวาสนาไปพร้อมกันท่านที่ครับถูกรางวัล วันที่1 ตุลาครับเมื่อวานนี้ครับผมก็ขอให้ถูกอีกวันที่16น้องๆท่านที่ไม่ให้ถูกก็ให้กำลังใจขอให้ถูกวันที่16นะครับวันนี้ก็ได้มารับชม กับของดีของพระอาจารย์แจ็คคือหลวงพ่อพระไสยครับผมกับครับกูดูไปครับกูดูของเราคือ ครับท่านแรกครับผมรองของช่องของเราคือครับอาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับอาจารย์โรเบิร์ตเท่ของเราครับผมครับคุณดีใจครับคุณกับเพื่อนๆครับวันนี้ครับเพื่อนๆที่กำลังเข้ามาเนาะครับผมวันนี้ก็กลับมารับมาก็มาชมครับผมการ ครับผมการที่ทางช่องเราได้ไลฟ์สดเนาะเนาะมาทักทายเพื่อนพ่อแม่พี่น้องครับเพื่อนๆ FC ของอาจารย์ครูต่างๆวันนี้อาจารย์ท่านแรกของทางช่องของเรามาแล้วครับผมมาเพื่อให้เพื่อนๆไปจับจ่ายจับจองเนาะลอตเตอรี่ครับผม เพื่อว่าลอตเตอรี่ยังหาได้เนาะยังไม่ออกเนาะหลังอีก 5 วันหลังจาก รางวัลที่ออกเนาะเพื่อนๆเตรียมไปจับจ่ายจับจองเนาะเพื่อเป็นรางวัลนะครับเนาะรางวัล ครบ ครับผมทางช่องของเรา1 ปีนะครับเนาะครับกับอาจารย์ ครับรู้สึกว่าให้มาก่อนเลยครับวันนี้ครับผมก็ยินดีดีใจครับเพื่อนๆครับผมได้อาจารย์ท่านแรกให้เพื่อนแล้วผมก็โอ้ครับวันนี้ตื้นตันใจครับได้ทำหน้าที่ของครับผมทำที่ช่องน้องเนาะครับผมก็ ให้เป็นกำลังใจกับช่องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อทำต่อแล้วก็หาอาจารย์ครบ5 ท่านนะครับเนาะครับผมถ้าได้มาผมก็จะไลฟ์สดไม่กักมาเลยครับผมไลฟ์สดให้เพื่อนตามต่อเลยครับผมตามต่อยาวๆกันไปเลยนะครับเนาะหากันให้น้องได้ออก15 วันเนาะครับผมนี่คือครับนี่คือเป็นกำลังใจและเป็น มีสิ่ง ครั้งแรกมีสิ่งดีให้เลยครับหัวกวนเพื่อนคืออาจารย์โรเบิร์ตเท่ครับวันนี้ครับผมก็ถึงเวลาแล้วครับผมถึงเวลาที่จะได้ครับผมยุติการไลฟ์สดก็ขอให้เพื่อนครับผมครับขอให้เพื่อนครับมีโชคมีลาภมี ครับแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายครับเทน้ำเทท่าเหมือนครับพ่อหลวงพ่อใสวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆครับนอนหลับครับ ครับฝันดีครับหลับได้เงินหมื่นตื่นขึ้นมาได้เงินแสนนะข้างนอกวันนี้เราจะ รวยๆไปกับอาจารย์โรเบิร์ตเท่นะครับเนาะโรเบิร์ตเท่ให้มาแล้วท่านแรกนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสลงไลฟ์เนาะเนาะขอให้เพื่อนๆครับโชคโชคปังๆนะครับเนาะครับผม ครับได้รับ ทรัพย์ครับรับทรัพย์สินนะครับเนาะครับผัดสมบัติผัดกัน สมผัดกันได้เนาะครับผมโชคลาภวาสนาใครจะได้รับครอบครองนะครับเนาะขอวันนี้ครับแจ็คสปายโร่พารวย ขอสวัสดีทุกท่านครับผม